วันนี้วันเกิดใครคาน้องแอมบอกสิคะน้องแอมวันนี้วันเกิดใครคะวันเกิดหนูล่ะเดี๋ยวน้องแอมจะตัดเขียนนั่นนะตัดาโอเคตัดเล้ค่ะเอาเด็กแม่แค่แม่แม่่ตัดเียบ้ยช่วยยืดก่อนัิเรยบร้อยแล้วรู้ไะตัดแล้ว้านี่ล้มด้วยตัดเียน้องแอม แต่ไม่ได้หรอกนี่มันต้องใช้มีดมีเนวะเอาไว้นึกว่าใช้ใจแปงลดเลแมูดิแปรงีบเลดๆๆคะเดี๋ยวเราตัดนะคะต่ะตัดแล้วเตัดล้วตัดแลเออ มันแข็งลูกตัดได้ไหมอือเอาสิ